เร็วกว่านี้หน่อยครับ เร็วกว่านี้หน่อยเร็วกว่านี้หน่อย โอเคโอเค มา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  ถ้าช้าติดครับเร็วเร็วโอ้อย่าอย่าผ่อนนะอย่าผ่อนนะ กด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 แบบยาวเลยครับนั่น กดแบบยาวเลยกดกดไว้เลยกดไว้เลย ดูมือดูมือ กดดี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 ครับกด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 เออเออกดไว้กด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 อย่ายกอย่ายกอย่ายกไปตามร่องเลย ไปไปจอดไม่ได้จอดติดเลย เออไปไปเออเออไปกดกด เอาเอา ไปไปไปกดกดจอดไม่ได้จอดไม่ได้ช้าไม่ได้เลยช้าห้ามช้า ห้ามช้าห้ามช้าห้ามช้ากดกด นี่ขนาดยาง HT นะเนี่ย รถเบาไง จอดไม่ได้จอดติดเลย
ยางเรียบเลยอะ